ประมูล 3G ยื้อกันมาตั้ง 3 ปี ดูไม่กี่นาทีก็เข้าใจ ประเด็นแรก มีความพยายามทำให้เกิดการแปรรูปสัมปทาน ทำไมต้องแปรรูปสัมปทาน แล้วเราในฐานะคนใช้จะได้หรือว่าจะเสียอะไรบ้าง ทางกระทรวงการคลังและ ICT ตั้งเป้าจะให้เสร็จภายใน 3 ปี แต่ถ้าไม่สำเร็จ เมื่อหมดสัมปทานลูกค้าอย่างเราจะต้องเปลี่ยนไปใช้บริการจาก CAT และ TOT เริ่มจาก True ก่อนเลยค่ะ ใครที่เป็นลูกค้าของ True โชคดีนะ เพราะว่าคุณจะต้องไปใช้บริการของ CAT ค่ะ ตามด้วย AIS ในอีกไม่กี่ปี ซึ่งก็จะต้องไปใช้บริการของ TOT ค่ะ และท้ายสุดลูกค้า DTAC ต้องไปใช้บริการของ CAT เพราะว่า CAT เป็นผู้ให้สัมปทานทั้ง DTAC และก็ True ค่ะแหม ฟังไปฟังมา เหมือนเด็กเข้าโรงเรียนประจำเลย ประเด็นที่ 2 การประมูล 3G ถามว่าประมูลไปทำไม คำตอบง่ายๆก็คือคลื่นความถี่ของชาตินั้นมีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีในการประมูลเพื่อหาคนที่จะให้ราคาสูงที่สุดค่ะ ประมูลแล้วคนที่ใช้อย่างเราจะได้อะไร คำตอบสั้นๆเลยก็คือว่าเราจะได้ของดีราคาถูก เย้ เอางงละสิ เพราะว่าเราประมูลมาราคาออกจะสูง แล้วเราจะเอาของราคาแพงมาขายเป็นราคาถูกได้ยังไง เรื่องมีอยู่ว่ากทช.นั้นเป็นคนจัดประมูล เขาตั้งกติกาเอาไว้ว่าจะออกใบอนุญาตให้น้อยกว่าจำนวนผู้เข้าประมูลอยู่ 1 ใบค่ะ หรือว่า-1นั่นเอง ซึ่งก็ให้แข่งกันเสนอราคา และแน่นอนว่าตอนนี้เทคโนโลยี 3G นั้นเท่าเทียมกัน แทนที่จะมาแข่งเรื่องของเทคโนโลยี ก็กลายเป็นว่าจะต้องมาแข่งขันกันในเรื่องของราคา แถมกทช.ก็ยังวางหมากชั้น 2 เอาไว้ ก็คือใครพลาดจากการประมูลครั้งแรกก็สามารถเข้าประมูลครั้งที่ 2 ได้ซึ่งจัดขึ้นไม่นานหลังจากการประมูลครั้งแรก ว้าว ว่าง่ายๆว่าใครประมูลได้ไปก่อนต้องรีบช่วงชิงโอกาสในการปล่อยของปล่อยบริการดีๆให้เราได้ใช้กันนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ประมูลมาทีหลังก็คงจะต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาดึงลูกค้าเหมือนกันค่ะ แล้วเราจะเห็น 3G เร็วไหม เร็วมากค่ะ เพราะตอนนี้ค่ายมือถือได้ทดลองและเตรียมการใช้ไว้หมดแล้ว และประเด็นที่ 3 จะเกิดอะไรขึ้นกับ TOT และ CAT รัฐเนี่ยมีนโยบายให้ TOT และ CAT เป็น Network Provider หรือมีหน้าที่ในการติดตั้งเครือข่ายและให้คนมาเช่าใช้ โดยที่ไม่ต้องทำการตลาดเอง เอาละสิ แล้วเราในฐานะผู้ใช้ จะได้อะไร ได้ของดีราคาถูกค่ะ Yes และนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ที่จะพาเราเข้าสู่ยุค .com บน 3G ใครที่มีฝีมือก็ไปเช่าเครือข่ายไปทำการตลาดแล้วก็ให้รวยเหมือนเว็บไซต์